มันเต็มบ่
ครับวันนี้จะมาแกะของจาก lazada ครับ สั่งโปร 999 นะครับ สั่งโปร 99 นะครับ มาแกะดูสดๆกันเลย ครับ สั่งในรูปเป็นสายชาร์จเร็วนะครับ สายชาร์จสายอ่อนนะครับ สายชาร์จนุ่ม ครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วครับ นี่ครับนี่ โอ้ ครับแกะดูเลยครับ ว่าจะตรงปกหรือเปล่า นะครับ กล่องสวยครับ ว้าวมีถุงด้วย ดึงออกมาเลย โอ้นี่ ครับ จะอ่อนนุ่มดีครับ เยี่ยมครับ ใช้ได้ดีนะครับ นี่ ถ้าไปสั่งซื้อตาม ร้านโทรศัพท์มือถือน่าจะ ร้อยขึ้นนะครับ มีร้อยหลักร้อยขึ้นนะครับ ต่อเส้นนะครับ ตอนนี้สั่ง หนึ่งคู่นะครับ เป็น88 บาทครับนี่ครับ เปิดดูนะครับ นี่ ว้าว นุ่มมากครับ สั่งได้นะครับ ทาง lazada ของเราครับ ตรงปกครับ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยม